สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับครูอ้อนะคะ วันนี้เนี่ยครูจะขอเน้นถึงเรื่องของการฝึกโยคะสำหรับสุขภาพสตรีนะคะ อย่างที่ครูเคยบอกเสมอๆค่ะว่าโดยเฉพาะนะคะ คุณผู้หญิงที่มีความตั้งใจอยากจะตั้งครรภ์นะคะ เราควรจะเตรียมพร้อมร่างกายและจิตใจของเราเนาะในแบบธรรมชาติในแบบที่ไม่ใช้ยาก่อนนะคะ สิ่งหนึ่งที่มีความสำคัญมากๆที่เราสามารถทำได้ก็คือการที่เราฝึกโยคะนะคะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงกับร่างกายทั้งภายนอกและภายใน อีกทั้งการฝึกโยคะสามารถช่วยลดความเครียดนะคะ เพราะไอ้ความเครียดนั่นแหละค่ะคือตัวปัญหาสำคัญที่อาจจะทำให้เราไม่สามารถตั้งครรภ์ได้ง่าย เมื่อเราฝึกโยคะเพื่อสุขภาพของเราแล้ว เพื่อเพิ่มสมดุลให้กับฮอร์โมนเกี่ยวกับสตรีเพศแล้วนะคะ นอกจากจะช่วยลดความเครียดเพิ่มความแข็งแรงกับร่างกายทั้งภายนอกและภายในแล้วนะคะ การฝึกโยคะยังช่วยให้เรามีสติอยู่กับปัจจุบันมากยิ่งขึ้น อีกทั้งถ้าใครนะคะที่มีภาวะแทรกซ้อนใดๆ เป็นภาวะทางการแพทย์ที่ต้องได้รับการรักษาไปพร้อมๆกันด้วย ยิ่งเพิ่มประสิทธิภาพนะคะ ยิ่งเพิ่มพลังบวกให้กับผู้หญิงคนนั้นๆด้วยนะคะอ่ะมาเริ่มกันเลยจ้ะเริ่มจากการนั่งในท่าที่ผ่อนคลายนะคะ จะสังเกตว่าอ้อจะมีนะคะ ตัว cushion หรือเบาะหนาๆนะคะ นั่งเพื่อให้สะโพกของเรานะจ๊ะ อยู่สูงกว่าระดับเข่า ผ่อนคลายนะคะ พยายามนั่งให้หลังตั้งตรงนะคะคำว่าหลังตั้งตรงคืออะไร คือกระดูกซี่โครงของเราเนี่ยอยู่สูงกว่าระดับของกระดูกสะโพกเนาะ กล้ามเนื้อกระบังลมอยู่สูงกว่ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานนะคะ ผ่อนคลายหัวไหล่ทั้งสองข้าง ให้เริ่มจากการฝึกการหายใจเข้าออกลึกๆช้าๆ เพื่อเพิ่มออกซิเจนให้กับร่างกายของเรา เพื่อเพิ่มพลังบวกให้กับจิตใจของเรานะคะ หายใจเข้าผ่านรูจมูกทั้งสองข้าง หายใจออก ผ่อนคลายทิ้งเอาความกังวล เอาความเครียดไปพร้อมกับลมหายใจออก หายใจเข้า หายใจออก คราวนี้สังเกตท้องของอ้อนะคะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกค่อยๆดันสะดือไปที่แผ่นหลัง หายใจเข้า ค่อยๆผ่อนคลายการหายใจของเราพร้อมกับการผ่อนคลายร่างกายนะคะ ผ่อนคลายกล้ามเนื้อในทุกๆส่วน รู้สึกการผ่อนคลายต้นคอและหัวไหล่ทั้งสองข้าง ทุกครั้งที่มีการหายใจออกจินตนาการว่าเราทิ้งน้ำหนักตัวของเราไปที่พื้นพระแม่ธรณี แต่ขณะเดียวกันนะคะ เรามีสติรู้ว่าตอนนี้เรากำลังทำอะไรอยู่ รู้ว่าตอนนี้เราอยู่ที่ไหน มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะ คราวนี้นะคะ ค่อยๆนะคะ ใช้มือทั้งสองข้างเนาะ อยู่ใกล้กับซาครอจักราของเรานะคะ อยู่ใกล้กับบริเวณนะคะ ระบบสืบพันธุ์ของเรา รังไข่มดลูก ส่งพลังงานบวกให้กับบริเวณนี้นะคะ เพื่อเตรียมพร้อมนะคะ สำหรับคนที่จะตั้งครรภ์ เพื่อเอาพลังงานลบอาจจะออกจากบริเวณนี้ให้หมดนะคะ เตรียมพร้อมกับอนาคตของเรานะคะ และลูกในอนาคตของเราด้วย หายใจเข้าส่งพลังงานบวกไปที่ระบบสืบพันธุ์ของเราไปที่ซาครอจักรา หายใจออกเปล่งคำว่าโอม และให้รู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือนถึงพลังงานบวก โอม โอม และค่อยๆลืมตาขึ้นมาค่ะ คราวนี้นะคะ ประสานมือกันไว้เหยียดแขนทั้งสองข้างขึ้น หายใจเข้าลึกๆ แล้วคราวนี้ค่อยๆหายใจออก หมุนตัวจากข้างหนึ่งไปอีกหนึ่งข้างนะคะ ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง หมุนกลับจ้า ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วค่อยๆนะคะผ่อนคลาย การหายใจอันต่อไปนะคะที่เราเรียกว่าดานิโชดานะก็คือการที่เราหายใจผ่านจากรูจมูกข้างหนึ่งไปรูจมูกอีกข้างหายใจเข้าหายใจออกแบบนี้นะคะเพราะในความเชื่อของโยคะแล้วเรามีความเชื่อเรื่องของพลังงานบวกพลังงานลบพลังงานหยินพลังงานหยางพลังงานจากดวงอาทิตย์พลังงานจากดวงจันทร์เนาะคราวนี้นะคะให้สังเกตเนาะจากตัววิดีโอนะคะด้านนี้คือด้านขวาของอ้อนะคือรูจมูกด้านขวานะคะมีความเชื่อว่านะคะเป็นการแสดงออกถึงพลังงานของดวงอาทิตย์ในขณะที่รูจมูกด้านซ้ายเป็นการแสดงออกถึงพลังงานจากดวงจันทร์เมื่อสองพลังงานมารวมกันก็จะมีความประสานสมดุลกันถ้านะคะพลังงานดวงจันทร์ทำงานมากกว่าพลังงานดวงอาทิตย์พลังงานของความเย็นทำงานมากกว่าพลังงานของความร้อนบางครั้งเราจะมีความรู้สึกว่าเราเป็น depressed ซึมเศร้ารู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวรู้สึกดาวในขณะที่นะคะถ้าพลังงานความร้อนพลังงานของอาทิตย์ ทำงานมากกว่าความไม่สมดุลของความร้อนมากกว่าก็เป็นคนที่ โกรธง่ายโมโหง่ายนะคะงอแงง่ายหงุดหงิดง่าย ทำให้นะคะเมื่อพลังงานสองอย่างเนี่ยไม่ประสานกันก็จะส่งผลถึงอารมณ์ของคนนั้นๆส่งผลถึงภาวะจิตใจรวมไปถึงร่างกายคนนั้นๆดังนั้นแค่เราฝึกหายใจนะคะเพื่อเป็นการทำงานประสานกันของพลังงานร้อนพลังงานเย็นของพลังงานหยินและพลังงานหยางของพลังงานดวงอาทิตย์และพลังงานดวงจันทร์ดังนั้นนะคะใช้มือด้านขวานะจ๊ะแบบนี้ เราจะเริ่มจากทางด้านซ้ายก่อนนะคะหายใจเข้าทางด้านซ้าย หายใจออก ทางด้านซ้าย เข้าท้องป่อง ออกค่อยๆดึงสะดือไปที่แผ่นหลัง เข้าผ่านรูจมูกด้านซ้าย แล้วค่อยๆใช้ปลายนิ้วนางนะคะ กดเบาๆที่รูจมูกด้านซ้ายแล้วหายใจออกผ่านรูจมูกด้านขวา เข้าทางด้านขวา ออก ซ้าย อีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วค่อยๆผ่อนคลายกลับมาหายใจปกติของเรา คำว่าหายใจปกติก็คือถ้าบางครั้งนะคะเราหายใจเข้า ออก ลึกบ้างตื้นบ้างไม่เป็นไรเลยนะจ๊ะคราวนี้ผ่อนคลายนะคะ หัวไหล่ทั้งสองข้าง หายใจเข้ามองบนยืดอก หายใจออกกดคางชิดอกมองไปที่พื้นทำแบบนี้อีกสี่การหายใจนะคะหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก แล้วค่อยๆผ่อนคลาย แล้วจากท่านี้นะคะตอนนี้เนี่ยเราก็เปลี่ยนมาที่นะคะ ท่าคลานหรือท่าออโฟนะจ๊ะ หัวไหล่อยู่เหนือกว่านะคะฝ่ามือทั้งสองข้าง กางเข่านิดนึงนะคะใต้สะโพกอยู่เหนือกว่าระดับเข่าของเรา หายใจเข้าลึกๆหายใจช้าๆผ่อนคลายสะโพก ค่อยๆหมุนสะโพกนะคะตามเข็มนาฬิกาหายใจเข้า หายใจออกผ่อนคลายข้อศอกหัวไหล่ต้นคอ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วค่อยๆนะคะหมุนสะโพกกลับ ให้เริ่มจากสะโพกก่อนเนาะแล้วค่อยๆผ่อนคลายข้อศอก หัวไหล่ ต้นคอ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ คราวนี้ค่อยๆนะคะ จิกปลายเท้ายกสะโพกขึ้นมาสูงๆ แล้วเดินปลายเท้าของเรานะจ๊ะ ไปที่ฝ่ามือนะคะ หลีกเลี่ยงการล็อกเข่านะจ๊ะ โดยการงอเข่าแบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆนะคะ กอดข้อศอกของเรานะจ๊ะ ทิ้งน้ำหนักไปที่ฝ่าเท้ารู้สึกถึงพลังงานจากพื้นพระแม่ธรณีนะจ๊ะ สู่เท้าทั้งสองข้างผ่อนคลายหัวไหล่ ต้นคอหายใจเข้า โยกตัวไปซ้ายทีขวาที สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่ง พยายามนะคะ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด เพิ่มการไหลเวียนของออกซิเจนสู่บริเวณสะโพกนะคะ สู่บริเวณระบบสืบพันธุ์ของเราประคองนะจ๊ะ ตรงหลังส่วนล่าง โก่งหลังและค่อยๆยกตัวมาช้าๆ ให้ต้นคอและศีรษะของเรานะคะ อยู่ในท่าตั้งตรงคราวนี้นะจ๊ะ ยืดอก ค่อยๆเงยหน้ามองบนนะคะ ดันสะโพกไปทางด้านหน้านิดนึง เพื่อไม่ให้เป็นการปวดหลังนะจ๊ะ อ๋ออยากให้นะคะ รู้สึกถึงการทำงานของกล้ามเนื้อในส่วนก้นของเราขมิบก้นนิดนึงนะจ๊ะ นี่คือหายใจเข้า หายใจออกค่อยๆงอเข่าแล้วโน้มตัวลงไป พยายามให้หน้าผากของเราใกล้กับเข่าให้มากที่สุด โก่งหลังค่อยๆยกตัวขึ้นมาช้าๆ หายใจเข้า หายใจออก สำหรับนะคะผู้หญิงท่านไหนเนาะที่อาจจะมีในเรื่องของภาวะนะคะ ความดันโลหิต ไม่ว่าจะเป็นต่ำหรือสูงนะคะ ถ้ากันทันในท่านี้เนาะแล้วรู้สึกมึนนะคะ ค่อยๆทำนะจ๊ะ หรือจะค้างในท่านี้ สักประมาณ สามถึงห้า การหายใจ แล้วเวลายกตัวขึ้นมายกตัวขึ้นมาช้าๆ มีสติตลอดเวลานะ ยืดอก ตอนที่เหยียดหลังแบบนี้นะคะ พยายามขมิบตรงก้นผ่อนคลายค้างไว้ที่ สามถึงห้า การหายใจเช่นเดียวกัน อาจจะทำเป็นแค่ครั้งเดียวนะคะ แล้วค่อยๆนะจ๊ะ ทำในท่าต่อไปนะคะ สำหรับท่าต่อไปเนาะ ในท่านี้ ค่อยๆนะคะ เหยียดขาทีละข้าง กลับมาในท่าของ downward facing dog พักเข่าไว้สังเกตว่าฝ่ามือของอ้อยอยู่ที่เดิมนะ หายใจออก คราวนี้หายใจเข้านะคะ เราเรียกท่านี้ว่า swooping cat ค่อยๆงอข้อศอกเท่าที่เราทำได้ โน้มตัวลงแล้วโน้มตัวทางด้านหน้า แล้วกลับมาในท่าของ Child Pose ท่าเด็กนะคะ สังเกตนะว่าฝ่ามือของอ้อยังอยู่ที่เดิมอยู่นะ หายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้า หายใจออก อีกสองการหายใจค่ะ แล้วค่อยๆผ่อนคลายนะคะ สังเกตวิธีการผ่อนคลายของอ้อนะคะว่าอ้อจะใช้นะคะกำมือประสานกันแบบนี้แล้วผ่อนคลายหน้าผากที่มือที่เรากำไว้ ทิ้งน้ำหนักทั้งตัวของเราไปที่พื้นผ่อนคลายตั้งแต่ ศีรษะ ต้นคอ หัวไหล่ ผ่อนคลายกระดูกสันหลังในทุกๆข้อ ผ่อนคลายสะโพก ทิ้งน้ำหนักของขาทั้งสองข้างไปที่พื้น ผ่อนคลายเข่า หน้าแข้ง ข้อเท้า เท้า รวมไปถึงปลายนิ้วเท้าทั้งสิบนิ้ว ผ่อนคลาย แล้วค่อยๆนะคะ ขึ้นมา จะสังเกตว่าการฝึกโยคะในเรื่องของการเพิ่มสมดุลให้กับสตรีเพศของเรานะคะ เราจะพยายามเพิ่มการไหลเวียนนะคะ ให้กับเลือดบริเวณในส่วนของสะโพกของเรา อีกทั้งเพิ่มในเรื่องของความยืดหยุ่นด้วยกางขาเท่าที่เราทำได้นะคะ บางคนทำได้แค่นี้ไม่เป็นปัญหาเลยนะคะสำหรับใครที่สามารถ กางได้มากอย่างของอ้อนะ เท่าที่เราทำได้ย้ำนะคะ ฟังเสียงร่างกายของเรานะจ๊ะ ผ่อนคลายหัวไหล่ทั้งสองข้าง คราวนี้ประสานมือกันไว้แบบนี้นะคะ แล้วค่อยๆหมุนสะโพกนะจ๊ะ จะเริ่มจากทางด้านไหนก่อนก็ได้เนาะ แต่สังเกตว่าพยายามนะคะ ให้นะคะหัวไหล่ของเรานะจ๊ะ อยู่ในแนวระนาบเดียวกันกับพื้น ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง แล้วค่อยๆหมุนกลับค่ะ สังเกตเช่นเดิมนะคะ พยายามเหยียดแขนทั้งสองข้างหัวไหล่ หัวไหล่อยู่ในแนวระนาบเดียวกันกับพื้นจ้ะห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง แล้วค่อยๆกลับมาค่ะ หายใจเข้าหายใจออกเหยียดแขนด้านตรงข้าม ให้รู้สึกถึงการเหยียดยืดนะคะของทางด้านข้างลำตัวของเราเท่าที่เราทำได้เนาะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และหนึ่งสังเกตคราวนี้นะคะอ้อจะพยายามบิดตัวมานิดนึงนะคะหายใจเข้าหายใจออกสิบ เอาเท่าที่เราทำได้บิดเท่าที่เราทำได้นะคะ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง และ หนึ่ง คราวนี้นะคะปิดตัวมานิดนึงแบบนี้นะจ๊ะหายใจเข้าและหายใจออก สองเท่าที่เราทำได้เหมือนเดิมนะคะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า และ สิบ แล้วค่อยๆนะคะ ขยับเท้าเข้าหากันนะจ๊ะ มาอยู่ในท่านี้นะคะ ผ่อนคลายนะจ๊ะ บางคนนะคะอาจจะหาเนาะตัวเบาะนะคะมาลองใต้ก้นแบบนี้นะคะหรือจะนั่งไปกับพื้นแบบนี้เลยก็ได้ให้รู้สึกว่ากระดูกก้นนั่งของเราสัมผัสกับพื้นนะคะกางขานิดนึงเหยียดแขน ลำตัวตั้งตรงหายใจเข้า หายใจออก หายใจเข้าลึกๆหายใจออกถ้าใครสามารถจับปลายเท้าแบบนี้ได้นะคะหรือจับเฉพาะนะคะตรงบริเวณหน้าแข้งหรือบริเวณเข่าเอาเท่าที่เราทำได้แต่สังเกตว่านะคะพยายามเหยียดหลังให้ตรงนะคะบางคนโก่งหลังแบบนี้ปวดหลังได้เด้อ หายใจเข้าลึกๆหายใจช้าๆคราวนี้อ้ออยากให้นะคะเอาจินตนาการของเราทั้งหมดไปที่ระบบสืบพันธุ์ของเรา หายใจเข้าส่งพลังงานบวกไปที่ซาครอจักราจักราที่สองหรือบริเวณระบบสืบพันธุ์ของเรา หายใจออกค่อยๆดึงสะดือไปที่แผ่นหลัง โน้มตัวทางด้านหน้ารู้สึกถึงการยืดยืดของกระดูกสันหลังของเรา อีกหนึ่งการหายใจค่ะหายใจเข้าลึกๆหายใจช้าๆคราวนี้ค่อยๆเหยียดแขนแล้ววาดตัวขึ้นมา ช้าๆผ่อนคลาย ผ่อนคลายหัวไหล่ทั้งสองข้าง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง แล้วคราวนี้นะคะค่อยๆผ่อนคลาย กลับมาในท่านั่งขัดสมาธิเท่าที่เราทำได้หายใจเข้าออกลึกๆช้าๆ แล้วแต่ใครจะพักในท่านี้นะคะหรือจะนั่งสมาธิสักแป๊บหนึ่งนะคะ ผ่อนคลายร่างกายในทุกๆส่วนของเรา ทุกครั้งที่มีการหายใจเข้าส่งพลังงานบวกไปที่ระบบสืบพันธุ์ของเรา และทุกครั้งที่มีการหายใจออกปล่อยวางแล้วทิ้งความตึงเครียดความกังวล พลังงานลบออกไปพร้อมกับลมหายใจออก ให้ทุกๆการหายใจเข้าจินตนาการถึงพลังงานบวกที่เราได้ส่งไประบบสืบพันธุ์ของเรา เตรียมพร้อมร่างกายนะคะ เพื่อในวันใดวันหนึ่งเราจะได้เป็นคุณแม่เนาะ เตรียมพร้อมในวันที่เราต้องดูแลเขาตั้งแต่วันที่รู้ว่าเราตั้งครรภ์ ไปจนถึงวันที่เราเจ็บครรภ์คลอดและคลอดเขานะคะ เราโชคดีแค่ไหนที่เราได้เตรียมพร้อมร่างกายและจิตใจนี้นะคะ ก่อนที่จะได้รู้ว่าวันใดวันหนึ่งเราจะตั้งครรภ์ ขอบคุณและรับพลังงานบวกนะจ๊ะ จากพื้นพระแม่ธรณี จากอากาศดีๆรอบๆข้างของเรา พลังงานจากแสงแดดดวงจันทร์ พลังงานจากธรรมชาติ พลังงานจาก universe พลังงานจากจักรวาล ไปในทุกๆส่วนในร่างกายนี้ แล้วค่อยๆนะคะ ออกจากท่ามาช้าๆ